พระภิกษุเพื่อนสหธรรมิก เจริญพร ตู่นงลักษณ์เพื่อนรักมาจากอสมท นะ ปีหนึ่งเราเจอกันกี่ครั้งนะเพื่อน
หนึ่งสอง
<laughs> นึกไปเถอะเจอกันครั้งเดียวแหละ <laughs> ก็ การได้พบเพื่อนเก่านี่ก็เป็นเรื่องของความชื่นใจนะแล้วยิ่งวันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนนะ สุขสันต์วันเกิดถ้าพระพูดแค่นี้ Happy Birthday พอไหม พอเหรอ <laughs> ไม่ได้นะพระเนี่ยถ้าอวยพรวันเกิดก็จะมี สิ่งหนึ่งที่ให้ข้อคิดให้กำลังใจกันนั่นแหละวันเกิดต้องเกิดให้เป็น ถ้านึกในใจนะตู่ วันเกิดต้องเกิดให้เป็นเอ๊ะแล้วเราจะเกิดยังไง นะอายุเรามากขึ้นอะไรควรมากตามเนี่ยหลวงพี่พูดทุกๆครั้งถามทุกๆคนที่ ฉลองวันเกิดนะ อย่างเราคำว่าฉลองเนี่ยบางคนก็เข้าใจ สนุกสนานนะเรื่องความเฮฮาปาร์ตี้แต่ฉลองของพระเนี่ยก็มีความหมายว่า ทำคืนให้ ตู่มีใครที่เราจะทำคืนให้เช่นฉลองคุณของพ่อแม่เนี่ยนะพ่อแม่เลี้ยงเรามาเราก็ฉลองคุณบิดามารดาด้วยกันเลี้ยงท่านตอบช่วยการงาน กตัญญูรู้คุณเนี่ยเขาเรียกว่าฉลองบุญคุณ บางทีเรา ตอบแทนกับพระราชา ตอบแทน รัฐที่ดูแลเรามาเนี่ยเขาบอกว่าฉลองคุณแผ่นดินบางคนก็ทำคุณงามความดีตอบแทนให้กับบุคคลที่ทำให้เราก่อน หลวงพี่ก็กำลังฉลองกับตัวแต่ฉลองอะไรเรียกว่าฉลองศรัทธา นะทำให้ก็เรียกว่าทำให้ความยินดีเกิดขึ้นกับญาติโยมเนี่ยแหละเขาทำอาหารมาเนี่ยไม่กินของเขาเลยก็โอ้โหเสียใจบางคนไม่ฉลองศรัทธาดิฉันเลย แม่เนี่ยทำมาบางชาติบางอย่างไม่ฉันเนี่ยก็แม่เคือง <laughs> อ่ะวันนี้มาบอกเพื่อนว่า พอทุกคนฉลองวันเกิดด้วยความเฮ้สนุกสนานเป่าเค้กเป่าเทียน หรือบางทีก็มีปาร์ตี้ กินดื่มอะไรกันบางทีก็ข้ามวันข้ามคืน แต่เพื่อนก็เลือกที่จะเดินทางมากาญจนบุรีนะมากลางดึกแล้วมาถึงนี้ไม่ได้อยากจะเจอหน้าแล้วนะจะดูพระจันทร์อย่างเดียว <laughs> จะดูธรรมชาติจะมาสัมผัสความสุขที่เรียกว่าความสุข ในเรื่องของผัสสะกับ อารมณ์อันอ่อนไหวด้วยธรรมชาติ มองจันทร์มองเดือนมองฟ้าก็มีความสุขของขวัญวันเกิดของตัวเองคือการได้มาอยู่กับธรรมชาติวันนี้ถ้าวันเกิดตัวถามว่ายิ่งอายุเรามากขึ้นเนี่ยอะไรต้องมากตามอันนี้ก็ถามเพื่อนนะ หลายคนก็ตอบไม่ถูกว่า อายุมากขึ้นตัวเลขต้องมากตามใช่ไหมหลายคนบอกว่ามัน50แล้วเว้ย มันมีแต่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะ ปอตัวเลขเพิ่มไหม <laughs> เลขในบัญชีเพิ่มขึ้นไหมบางคนบอกว่ามีแต่น้ำหนักขึ้นรอบเอวขึ้นความดันก็ขึ้นเบาหวานก็ขึ้นอย่างเงี้ย อย่างนี้ดอกเบี้ยมันก็ขึ้นคือถ้าตัวเลขแบบนี้เราเครียดนะแต่ว่าพระนี่ก็บอกว่า อายุยิ่งมากขึ้น ผู้ใหญ่เคยสอนบอกว่าถ้าคุณอายุมากขึ้นเหตุผลคุณต้องมากตาม นะเราไม่ใช่เด็กแล้วนะบางที ตอนอายุ17 18หรือเด็กๆเนี่ยงี่เง่าได้ <laughs> เป็นวัยรุ่นขาดความยั้งคิดอะไรเขาก็ยังให้อภัย แต่พออายุ20บรรลุนิติภาวะเนี่ยมันต้องมีเหตุมีผลทำอะไรตามอารมณ์ไม่ได้ยิ่งเราบอกว่าเราสูงวัย ต้องสูงคุณค่าสูงธรรมสูงความดี ถ้าสูงวัยแล้วดันเป็นคนงี่เง่าเอาแต่ใจ <laughs> เหตุผลไม่มีอันนี้ก็เสียเลยอย่างเงี้ยวันเกิดเกิดให้เป็นที่อยากจะให้พรเพื่อนก็คือการเกิดดี ตู้เกิดดีเนี่ยอยากจะมาพบพระนะจิตมันดีชอบจิตตรงเนี้ยเอ้ยวันเกิดตู้ที่เราอยากทำบุญนะ คิดถึงพระคิดถึงเพื่อนแล้วก็เดินทางมาไกลมันมีจิตที่ดีที่ความเพียรพยายามความตั้งใจเนี่ยมันมวลพลังตรงนี้มันสุดยอดเลยเกิดดีนะเนี่ยเกิดอยากจะทำทานแม่ตู้อยากจะซื้อบ้านซื้อไตรซื้อบริขารเลยเราบอกไม่ต้องเนี่ย พอบอกไม่ต้องเพื่อนก็รู้แล้วอย่างนั้นควรจะทำอะไรมันเกิดแต่เรื่องดีๆเกิดอยากให้ทานเกิดรักษาอยากรักษาศีลเกิดจิตที่เมตตาเกิด กำลังใจใช่ไหม แล้วถ้าเกิดวันเกิดเราเกิดสติเกิดปัญญาเนี่ย ทางพระบอกว่าเป็นการเกิดที่คุ้มค่ามากบางทีเราเกิดรู้เข้าใจในทุกข์ พอเข้าใจทุกข์ปล่อยวางได้มันพ้นจากความทุกข์ที่เคยเป็นอยู่การเกิดแบบนี้ดีแล้วเกิดได้ตลอดเวลา วันนี้วันเกิดเพื่อนก็ขอให้เกิดดีนะ การเกิดร้ายบางทีเราไม่ต้องซ่อนอ่ะมันเกิดทุกวันไงเกิดตื่นเช้ามันก็หงุดหงิดนะ <laughs> เรียกไม่ตื่น <laughs> เกิดโมโหเกิดโกรธเกิดเกลียดเกิดเครียดเกิดแค้นเกิดริษยาเกิดทั้งวันเนี่ยบางคนเนี่ยเกิดแต่เรื่องร้ายๆเกิดอกุศล จับเจ้าเหงาทุกข์เซ็งเศร้านี่ไม่ให้เกิดนะวันนี้บอกกับตัวเองว่า เราจะเกิดดีนะกับใครก็ได้คนแปลกหน้าเราปรารถนาดีกัน ถ้าตู้ภาวนาในใจบ่อยๆเฉพาะวันนี้นะเป็นวันเกิดอ่ะใครมีทุกข์ขอให้เขาพ้นทุกข์ใครมีโศกขอให้เขาพ้นโศกใครมีภัยก็ขอให้เขาพ้นภัย ใครมีความสุขก็สุขกันยิ่งๆขึ้นไปอย่างเงี้ยเมตตาที่เรามีปล่อยไปให้ทุกคนมันก็รู้สึกได้ ก็วันนี้ ถ้าสุขสันต์วันเกิดเพื่อนเลย Happy Birthday ก็ขอให้ เกิดดีนะ แล้ววันเกิดเกิดเป็นเนี่ย เราเกิด กุศลได้ตลอดเวลาทุกๆขณะจิต กาลเวลาให้ทั้งอายุ ให้ความรู้แล้วก็ให้ความคิดที่ดี คนบางคนได้รับทุกอย่าง แต่ว่าบางคนได้อายุอย่างเดียว วันนี้คิดว่าเพื่อนตู่นงลักษณ์คงไม่ได้แต่อายุอย่างเดียว ได้ความรู้ได้ความคิดได้สติปัญญาได้เกิดดีทั้งวันเลย ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยช่วยคุ้มครองเพื่อน นงลักษณ์จงมีความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจเบิกบานผ่องใส มีกิจหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เป็นที่รักใคร่ของผู้คนที่ได้รู้จักพบเห็น มี ทรัพย์สินมีความมั่งมีมีความร่ำรวยที่จะประกอบ ทุกๆด้านในชีวิตประกอบกิจการงานหน้าที่หรือทำบุญกุศลให้ยั่งยืนยาวนานต่อไป ขอให้วันเกิดเพื่อนจงได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามตลอดไป สิ้นกาลนานเทอญ